นี้เราจะมารีวิวยายงาบาร์เบอร์นะจ๊ะ
นะมัดคอเออมัดคอ
ที่ไหนหวี
อันนี้ก็มีอันนี้เหี่ย
พี่ไฮไม่ซื้อหวีนั้นมาสักอัน
โอ้ไม่ได้เหี่ยเกียบีเกียไหน
ผมไม่ไอมันตัดยังไงให้เป็นทรงวะ
หวีอันนั้นน่ะหวีที่เขาซอย
มันก็แค่ซอยออกเฉยๆเองไม่เห็นจะยากตรงไหน
ลองทรงปกติมันสูงประมาณ
คือตรงเนี้ยต้องตรงเนี้ยก็ต้องใช้หวีหวีเล็กๆไงข้างบนก็ใช้หวีใหญ่ๆไล่ขึ้นมา ถูกไหม
เออโก้เออนั่นแหละโก้อย่างนั้นน่ะขึ้นไปโก้เออนั่นน่ะตัดอย่างนั้นน่ะ เออค่อยๆขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนั้นเอาเดี๋ยวเอาอย่างนี้อย่างนี้ลองเอาเอาหวีนี่ลอง
เอาผมเต็มเลยเด้อ
หวีนี่ลองเอาลงเอาหวีนี่ลองโก้เอาหวีนี่ลองเอาตัดลองหวีนะตัดแดกดิกออกมา เออเออขึ้นนี้เอออย่างนี้อย่างนี้เออเออเออ เออ
เฮ้ยได้อยู่หรือเปล่า
ได้เหรอ
ดิกดิกหนูนะเออดิกหนูเอาตรงนี้นี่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 ก่อน
ไม่รู้
เอาเนี่ยเอาหมูอ่ะเออเอาเนี่ยหวีอ่ะ
เอาหวีเลยเหรอ
จะแหว่งไหมเนี่ย
เอาหวีไม่ต้องเอานั่นเอานั่นแรงไม่เอาเขาขึ้นข้างบน
คือเอาขึ้นสิ
อ๋อโทษที
นี่นี่นี่เอาเออแล้วดิกขึ้นมาอีกเออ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 อย่างนี้เออเงี้ยมันจะได้นี่
ไม่ต้องไม่ต้องปาดอย่างนั้นสิ ถ้าสมมุติว่าทำแบบนี้ใช่ไหม เราก็อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ถ่ายเลย
เออ
ถ่ายเลย ถ้าคือให้มันอะไรที่มันเกินหวีออกมาแปลว่ามันยาวไง ก็คือถ่ายเลย
เออนะเอาไป
ถ่ายออกไปเลย ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย ถ่ายแบบ
โอ้ไม่ต้องไต่เออไม่ต้อง
ถ่ายอย่าง
บ้า
ไต่ว่ะ
นั้นแหละ
มันต้องถ่ายอย่างนี้สิ
อย่าให้มันอย่าให้มันสั้นเกินนะอย่าให้มันอันนี้มันเป็นบักข้างบนนะเดี๋ยวเอา
ลูกห้านะ
ตรงนี้
ไปตัด <laughs> ไปตัดที่ร้าน
เดี๋ยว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  นี่เอานี่เนี่ยเนี่ย
ถ่ายออกไปเลยสิจะไปถ่ายอย่างนั้นหมายถึงว่าถ่ายแบบปรื๊ดให้มันหลุดไปเลยหรือมันไม่ค่อยคม
คือ ถ้าใช้ลองหวีแล้วนะ
เออ
มันต้องใช้หัวนี้ไปเลยเพราะว่ามันจะได้ออก ใช่ไหมใช่ถูก
พี่ไฮก็เอาหัวนี้ไปอันเหนือ เปียเหี่ยผมก็เปียคือดึก
ต้องเปียกอะเปียกมันยาก
เออเอาขึ้นไปขึ้นไปแบนๆขึ้นไป
ถ่ายไปเลยไม่ได้หรอ ถ่ายให้มันออกไปเลยอะ
ไปถ่ายไปต้องเอาให้มันให้มันแอนนี่อีลูกอีต้องลูกมันนี่เออเดี๋ยวมันจะหลอมเข้าไปตัวกันเหี่ย
ไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ
เอาแงนออกเออนั่นแหละแงนออกนั่นแหละเออเออ
แหว่งไหมเนี่ย เอาให้มันออกให้หมดไม่ได้หรอ
นี่
โอ้อยากผมแห้งเนี่ยผมเปียเออพี่ไฮก็ผมเปียหมดอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มันเลาะเลาะตรงนี้
ผมเปียกอะ ส่วนฝั่งนี้ใช้หัวก่อน
เอานี่เดี๋ยวพี่ฮะโก้โก้เดี๋ยวก็ต้องนี่หำกามนี่นี่เนาะ
เลอะหมดเลยเจ
ไปแย่เอากันไกลเนี่ย ไกลนี่มันมี
เฮ้ย เบ่งป่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็น
อืม
อืม นี่เริ่มเท่ากันแล้วนี่ เออ
เอ๊ะดีหรือยัง
ตรงนี้เพเยอออกมาอยู่คุณยุง
อืมก็ได้กับตัวนี่ตะเกียบยายบอกอันนี้อันนี้เดี๋ยวก็นี่ก่อน
เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดเอา
ขึ้นมาเอียเอียดักขึ้นเอีย
กลัวหูปิวจริง
โคมซ้ำเลย
อืม เออดีขึ้นเออมันก็สั้นลงจริงๆเนาะ
ๆอืม แล้วก็เก็บ โดยตัดตรงนี้ออกนี่
ก็คือต้องไล่ผมตรงยาวๆใช่ไหม
ไล่อะไล่ขึ้นเอกอะ
อืม เออก็ตัดเป็นนี่นา
ไล่ข้างล่างไล่ข้างล่างขึ้นไป
ข้างหลังไม่ต้องยุ่งเนาะ
ข้างหลังไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ก่อนก็ได้ แค่เอาข้างๆให้มันสั้นๆนิดหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยข้างในเนี่ยก็ตัดแล้วเดี๋ยวให้คุณยายมาเก็บ
ซอยใช่ไหม
เออ
ตรงที่มันแบบยาวออกมาหน่อยนึง
เดี๋ยวนะ ก็ว่าสองข้างนี้ตรงนี้มันไม่เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวสิใจเย็นๆกำลังตัดอยู่ บูบู
สั้นไหมเนี่ยสั้นหรือว่าเอาสั้นอีกนิดหน่อยเดี๋ยว
ได้เลย